ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของสุธีครับ ในโชว์บ้านนะครับ
ตอนเช้าวันนี้ฉันลุกขึ้นมาได้พบกับเธอเจอท้องฟ้าที่สดใส
ชูรูปสูงระยองครับ นี่จะ พาไปตกปลาครับ น้ำนะครับ ครับ
เย้
นี่ครับ
เย้เย้เย้ดอกไม้บนดินทางเดินที่สองเราจะเดินกันไปที่ตรงนั้น
ครับบ่อ นี่มันเป็นบ่อใครครับอันนี้
อ๋อ
เย้
บอลลุงทูนครับ
เย้เย้
บ่อลุงทูนนะครับรู้จักไหมครับ
ฉัน ยังอยู่ข้างเธอต่อไปไม่ว่าเธอจะไปไหนไปภูกระดึงไปเลยจะไปภูเก็ตไปละลาที่เกาะสมุยจะหาอะไรกิน
ให้ดูบ่อนะครับเป็นไงครับรกนะครับ
ยะ
อร่อยอะไร ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนเช้าสายไปก็ไป
คูณรกครับ เออเนี่ยถ่าย นี่บ่อมันรกมากก็เลยใช้เหยื่อนี่นะครับ
มีสักครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราเกิดมาได้พักกันสักนิดจะไปทะเลเอาคูเลเลไปด้วยเธอว่าไงไป
เป็นเบ็ดสองทางครับกันสวะ ลองดูเลยครับ
เราจะไปทะเลกับอูคูเลเลฮาเฮ อยากบอกให้เธอได้รู้ ฉันดีใจที่ฉันมีเธอ
นี้เราจะ ย้ายมาที่ใหม่นะครับ นี่เราเดินเข้าป่ามาเป็นกิโลนะครับไปจะถึง
ฉันรู้ดีวันนี้ยังมีเธอความรัก สายลม ดวงอาทิตย์กลมๆโลกกลมๆยังหมุนเวียนต่อไป เธอไม่ยังมีเรื่องราวบางครั้งบางคราวก็ช้ำใจบางทีก็ทุกข์บางวันก็สุข
การเหวี่ยงเบ็ดแบบ
วนเวียนอยู่เรื่อยไป โอ้ ปะโถจะเอาอะไรกันนักกันหนากับชีวิต วันๆเอาเวลามามัวมานั่งคิดจะกุ้มกันไปทำไม พรุ่งนี้คงสดใส ไป เราไป ทะเลกับอูคูเลเลฮาเฮ อยากจะบอกให้เธอได้รู้
เป็นการตกแบบใหม่บอกเลย
ฉันดีใจที่ฉันมีเธอ
อ๋อนี่เป็นการตกแบบใหม่นะครับ คนคนนี้เป็นคนคินคด <laughs> อุ๊ย เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ ติดแล้วครับติดแล้วครับ เชี่ย ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ ลุ้นลุ้นลุ้น โกงเลยครับโอ้โห ตัวใหญ่น่าดูนะ แบตจะหมดครับแบตจะหมด
ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานนะครับ เสียดายตรงที่แบต ตัวประมาณเท่าไหร่เนี่ย แปดขีดนะ
โอ้ เกือบโลครับ
กับโลครับ
โล อ้าว
สุดยอดครับ
วันนี้ก็ได้แค่นี้ครับ
พอแล้วครับ ตัวเดียว
ปลาช่อนปลาสัก นี่เป็นการตี ตีเหยื่อนะครับ รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ตีมาเกือบ เป็นร้อยเป็นร้อยเที่ยวแล้วครับเนี่ย
ไม่จริงครับ สิบไม้ด้วย
ผ่านไปสองปี